ความเดินตอนที่แล้ว
อ่า นี่คือการฝึกการเป็นทหารได้ ต้องใส่หน้ากากนิดเดียว เปิดแม่งเลย นี่ ถ้าไม่มีไก่มาใส่ไม่งั้นตาย เออโลบอย่างนี้แหละโอ้โห โอ้โหใจจริงเลย อ่ะเก่าเก่านี้น้อง น้องอดทนกับกระสุนปืนไม่ใช่ ไม่ เออ ก็ก็ไม่เห็นเก็บเท่าไหร่นะ
ไม่ได้ล็อก
เอาให้เอาให้มึงมึงทำที่อะไรเอาให้ตื่นตื่นตื่นไอ้ มาตัวให้กดเก็บ นั่นคือที่เหลือผม เก็บ กูบอก กูเก็บมันอะไรไอ้เหี้ย กูจะบอกอะไรหาอะไร เออปีที่หายเนี่ย นี่ กลัว แกอยากจะแยก อืม อุ้ยอุ้ย อุ้ย บุกโคตรขยะว่ะ บุกโคตรขยะว่ะ ดูชิงด้วย โอ้โอ้ ไอ้เหี้ยมันจะเอากับกูเหรอฮะ ดูโบบิกีบีโบเกมามิมีโมโบโอ โบจีกีมิกีมาแหง เมื่อไหร่มึง เมื่อไหร่มึงตาย ต่อสู้ใน ต่อสู้ในอากาศกาศกาศ อืมอู้ อู้ เออ อืมอืม ยาว King enemy dead. นักเวทแห่งอาจเยียตมบกตีตะกตีกระปูกินกินกีมาแห้งกันกระปูตีนก็กระปู กินที่หมาเกยาฮู เขาโกรธมึง มึงได้สายนักเวทเหรอไอ้เหี้ยเออ แต่ว่าผมมีพลังสตอร์ทไป Enemy dead. โอเค โอเคเรียกอะไร อ๋อ อ๋อไหวพิตีบ ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ศาสตร์เดี๋ยวมึงมึงอยากทำอะไรฮึบ เออ King enemy dead. กูยังรอด กูยังรอด Enemy dead. เย้ ดูสิครับผม ผมเจอก็ธนาตามที่ ไอ้เอ้ย โอเคมึงเล่นกับอะไร ผมเล่นเป็นฆาตกร Enemy down. โอ้โหไอ้ขี้ ไม่ได้กันไม่ได้กัน มันไม่ได้เชี่ยเหมือนกันเลย บอกต้นต้น มึงเล่นผิดเกมแล้ว มึงอยู่ในเกมเลือดเทสไม่ใช่ อยู่อยู่ในเกม เอ่อเกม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  เชี่ยอ้อ อ้อ อ้อ อ้ออ้อ มามี มามีอ้อ โอ้ โอ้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  enemy down. วู้ ฮ่าฮ่า มาถึงแล้ว ว้าวมึงเล่นโคตรแย่เลยครับ ทำไม ถึงเลือด เหี้ยทำไมเพื่อน ผม อยู่ตรงนี้วะเนี่ยไอ้เหี้ยเอือที่เบ้ย เอือ อื้อหือ อื้อมึงอย่าอ้าวเลยฮะ มึงอย่าอ้าวเลยฮะ ไม่ ไม่ไม่ไม่ น่าเกลียดที่หายไอ้คนขี้โกงเนี่ย ไปล่ะไม่อยากอยู่กับคนขี้โกงเนี่ยค่ะ Come on, man, Bobby. Oh dear. Come on, man, Bob. Bob, come on, Bob.